วันนี้วันนี้นะครับ มาลองดูจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ผมลองทำไว้ นะฮะก็ทำไว้ประมาณสอง แปด แปดขวดนะฮะ ก็หลังจากรอบแรกครับผมนี่ทำได้ประมาณ นี่จะสองเดือนแล้วนะฮะเนี่ยนี่เรื่องจริงนะครับคือ ผมก็ปล่อยทิ้งไว้อะผมก็คิดว่ามันจะไม่เป็นตอนนี้ผมก็ ก็ลองก็ลองทำใหม่ดูครับคือว่าเอ่อจากขวดที่เราไม่เป็นเนี่ยครับก็คือว่า ขวดที่ไม่เป็นนะ นะครับ คือการถ่ายครับถ่ายจากขวดที่ไม่เป็นไปสู่ขวดใหม่นะฮะแล้วก็คือว่าต้องการแบบว่า ขวดเนี้ย ผมใช้น้ำน้ำเปลี่ยนจากแหล่งใหม่มาเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ตากแดดหรืออะไรทั้งนั้นนะฮะตักมาจาก น้ำบ่อนะครับ ก็คือว่าผมก็เติมน้ำบ่อไปครึ่งนึงนะครับใส่ขวดนี้นะฮะแล้วก็ ใส่น้ำจากขวดที่ไม่เป็นอีกครึ่งนึงนะครับมันก็ให้ได้สัดส่วนประมาณ ประมาณนี้ฮะก่อนถึง ก่อนถึงคอขวดเว้นไว้นะฮะให้มันเป็นช่องอากาศหน่อยครับ แล้วก็ทำการ ตีไข่ไก่สอง สองฟองฮะตีแล้วก็ใส่ลงไปประมาณ หนึ่งช้อนฮะหนึ่งช้อนโต๊ะเราเนี่ยฮะไม่ต้องใส่น้ำปลาผมไม่ได้ใส่น้ำปลานะฮะ ผมก็ใส่ไว้ ผมก็ทำการ เขย่าเขย่าแล้วผมก็เปิดฝานะเปิดฝาปุ๊บหมุนออกให้มันมีอากาศมันออกมาแล้วผมก็หมุนปิดเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ ผมก็ทิ้งไว้เนี่ยประมาณ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนถ่ายเชื้อเก่าที่ไม่เดินมาใส่น้ำใหม่นะฮะแล้วก็ เนี่ยครับทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์กว่าๆครับมีการเปลี่ยนแปลงมากเลยแต่ว่า อันนี้ผมก็ไม่ได้เขย่ามันนะฮะเนี่ยเนี่ยผมไม่ได้เขย่าด้วยซ้ำนะฮะ ผมก็ลองมาเขย่าดูอ่ะผมเห็นเอ่อก้นมันแดงๆนะฮะผมก็เลยลองมาเขย่าดูแล้วก็ปกติเอ่อสรุปแล้วมันก็ เอ่อ เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยสีแดงครับคือ เริ่มเป็นแล้วฮะเริ่มเป็นเชื้อแล้วครับก็คือสีแดงนะฮะอย่างที่ต้องการเลยครับ นี่ครับ เขย่านะ นี่ก็ อาทิตย์กว่านั่นเองครับ เนี่ยนะฮะ อาทิตย์กว่าเท่านั้นเองครับผม ก็เริ่มละสี นะฮะ ส่วนไอ้ขวดที่อื่นๆนี่ก็ยังไม่มีปฏิกิริยา คืออันนี้ผมใช้น้ำน้ำบ่ออันนี้ผมก็ใช้น้ำในอ่างเป็นน้ำประปานะอ่าง หน้าบ้านนะฮะ ที่ว่าเปิดใส่อ่างแล้วก็เอาไว้ล้างหน้าอะไรเงี้ย นะครับอันนี้ผมก็ใช้พวกพวกนี้ผมก็ใช้พวกน้ำดื่ม พวกน้ำดื่มนะฮะ มันก็ไม่เป็นนะฮะ มัน ไม่รู้มันเกิดจากอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ผมใช้น้ำ น้ำบ่อนะครับ ตักมาใส่เลยครับผม เป็นน้ำบ่อที่ว่าไม่ไม่ไม่เน่าไม่เสียนะฮะ ตักมาใส่ ครับ ผมก็ไม่ได้ตากแดดด้วย ไม่ได้ตักน้ำมาพักไว้สองวัน ตากแดดสองวัน ผมไม่ได้ไม่ได้พักไว้เลย ผมก็มาผสม ตามอัตราส่วนนะ อย่างที่ผมบอกไว้ มันก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ นี่ก็เดี๋ยวคง คงอีกประมาณไม่ไม่อีก ไม่เป็นอาทิตย์หนึ่งฮะ น่าจะแดงข้นยิ่งกว่านี้นะฮะ แต่ตอนนี้อากาศมันแดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะ ฝนตกนะฮะ แต่ผมผมก็มาบอกเล่าจากประสบการณ์ผมนะฮะ อย่าอย่าไปท้อท่านใดที่ทำแล้วไม่เป็นอะไรอย่าไปท้อก็คือว่าเราสามารถใช้ เชื้อที่ไม่เดินนะฮะ ที่เราหมักไว้ที่เราทำการ ตั้งตากแดดไว้เนี่ย ที่ไม่เดินที่มันไม่มีอาการว่ามันจะเป็นเปลี่ยนสีอะไรเลยนะฮะ ก็ทำการ เอามาถ่ายใส่ขวดใหม่ครึ่งนึง แล้วก็น้ำน้ำจากบ่ออีกครึ่งนึง นะครับ ให้มันได้ประมาณคอขวด นะนะฮะ แล้วเราก็ ใส่ ไข่ไก่ที่เราตีไว้ประมาณสองฟอง ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ลองดูก็ลองทำหลายๆขวดดูครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา นะฮะ เผื่อมันทำไว้สักหกขวดเป็นหนึ่งขวด สองขวดก็ยังดีนะฮะ ก็ลองจากน้ำหลายๆแหล่งดูครับ แต่นี่คือ น้ำ นี่น้ำบ่อ โอเคครับ ผมก็ มาบอกให้ฟัง เท่านี้นะครับ ลองทำดูครับผม